บรูคลิน เบคแฮม คลั่งรถหรู ตามรอยคุณพ่ออดีตยอดนักเตะ อดีตนักฟุตบอลผู้เป็นตำนานอย่างเดวิด เบคแฮมจะส่งต่อความรักในยนตรกรรมมาสู่ลูกชายคนโตบรูคลิน เบคแฮมที่เพิ่งแต่งงานไปกับลูกสาวมหาเศรษฐีนักแสดงและนางแบบนิโคล่าเพสเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ลองมาดูว่ารถในคอลเลกชันของเบคแฮมน้อยมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ Mercedes ซี-คลาส บีเอ็มดับเบิลยู เอ็ม3 บีเอ็มดับเบิลยู ซีซ์4 จี๊ป แรงเลอร์ ซาฟารี จากัวร์ เอ็กซ์เค140